ก่อนจะสร้างศาสนสถานอย่าลืม
เฮ้ยแต่งหน้าอัดไปได้
นะก่อนที่จะไหว้
คุยกันไปก่อนได้
นะพระ
จบแล้วนะครับจากการบรรเลงเพลงพิพัฒน์ในแผนโดยยักษ์ใหญ่ใจแอน
นะ
ก่อน
เจครับอาจารย์มนพทองบรรเลง
นะก็คือพระบิดาพระมารดา
เดี๋ยวขอเชิญศิลปินนะครับนักร้อง
นะโททองเปรียบเสมือนพระบิดา
ผู้พิการนะครับด้านหน้าเวทีเลยครับ
โททองเปรียบเสมือนพระมารดา วันนี้เรามาแล้วก็ทำบุญกัน สร้างกุศลความดีสร้างบุญบารมีเอาเข้าไว้ ในทางบวรพระพุทธศาสนา แรงบุญแรงบารมีกุศลความดีบุญบารมี นะที่เราจะได้มีโอกาสได้สร้างบุญกุศล นะอย่าลืมบูชาพระพ่อพระแม่นะ พระอะไรก็ไม่เท่ากับพระอรหันต์ในบ้านของเรา
คุยกันก่อนได้นะทุกคน
จะไหว้หลวงพ่อพระศรีอริยะเมตไตรสัก10 องค์
นะครับก็สวัสดีนะครับ
ก็ไม่เท่าไหว้พระบิดาและมารดาของเรากันเลยทีเดียว
สวัสดีไปยังท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
นะสร้างบุญกันซะก่อน
ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับทีมงานลิเกนะฮะ
นะสร้างกุศลกันซะก่อน
ที่เปิดโอกาสให้ความเมตตากับผมได้ดีนะครับ
นะ เราอย่าเพิ่งจากไป
ไปแล้ว
ขอรับนะฮะ
เราอย่าเพิ่งไปจาก
ไปแล้วเวอร์
ความเมตตาสงสารนะครับ
กัน คนเป็นคนแล้วไม่เป็นคนทำพระพุทธธรรมพระธรรมคู่หนุน
จากหลายๆท่านนะฮะที่จะมีเสียงเมตตามอบให้นะครับ ข้างหลังนะฮะช่วยมองมาข้างล่างข้างหน้าตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
พระสงฆ์จะได้ช่วยกันค้ำคูณ
นักร้องขึ้นเวทีไม่ได้นะครับ
นะเราก็ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลเอากันในบวรบารมี
ขอร้องอยู่ข้างล่างนะฮะ ขอรับแรงเชียร์แรงใจจากหลายๆท่านที่จะมอบให้นะครับ
นะกุศลความดีบุญบารมี นะที่เราจะได้มีโอกาสได้ทำบุญทำกุศล
กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าแล้ว
นะก่อนจะไปจากได้
น้องโบ
บัญญัติ อย่า
มันทิ้งไว้
นะ อย่าลืมพระบิดาพระมารดานะ
ราคาจากแล้ว ไม่มา
ทอทงเปรียบเสมือนพระบิดา
เธอคอยกระท่อมพระ
ทอทองเปรียบเสมือนพระมารดา
เคยมีขวัญใจ องค์พ่อมา
นะวันนี้บูชาพระพุทธของท่าน
แต่จากท้องไร่ไถนา
วัดโคกระพังเราบูชาเป็นวันพระ
ที่ได้กินข้าว กับสาวเมืองนอก
ทำบุญให้พ่อสัก20 ใช่ไหม
แต่มาบัดนี้
บูชาพระแม่สักี20ใช่ไหม
กระท่อมไม่ม เจ้าสาว มีแต
วันนี้มาแล้วมีโอกาส
่ความสุขในดวง
ไอ้นั่น
ได้ทำ
นา
น่ะที่เคยออกอ่ะ
ราคา
เมื่อมีโอกาสได้สร้าง
เรา เธอบอก
เออชั้นเดียว
เราก็บุญกุศล
ให้รอ
ยังไม่มีเลย
เราบอกมา
สร้างองค์ทองจะได้แก่ศรัทธา
นี้ ที่รักกับพี่
แรงบุญแรงบารมีกุศลความดี
ยังไม่พอ แต่คำหวานคำก็ยอ
สร้างบุญสร้างบารมีเอาไว้
น้องเลย ขอ
ในทางบวรพระพุทธศาสนา
น้องเธอ ก็ลืมมันสิ้นลืมแม่
นะ เชิญนะจากนี้พระชาแม่คน่ดีทรงศรัทธา
เป็น แม ดม ลืมดอกชะบาลืมไผ่หอม
นะพ่อแม่จะร้องไห้เสียใจ
ไปดมเศรษฐ
ว่าลูกหลานีไม่รับศาสนากุศล
ไม่มี อยู่บังกะโล
วันนี้
ที่ร้องคนโต
มาแล้ว บูชาพระพ่อสัก 20 บูชาพระแม่สัก 20
โอ เหลือเกิน กระท่อมของพี่สาวจนเมิน ขอเชิญพี่
พ่อแม่เขาชื่นใจแล้ว
ที่คิด ไม่อา
ทำบุญ กันเด้
แม่หวังเจ้าจะรัก
อ หาคนที่ไม่เคยนำมา
หวงรักที่เธอ
เกิด
ถนอม
นักโทษเราทำ
ถึงลำบากพี่ก็ยอม
หมดเลย วันนี้เชิญสร้างบุญคารวะพระเนตร
แต่หวังให้น้อ ง
หาเอาแรงบุญแรงบารมีกุศลความดี
หากเจ้า สุดสิ้นไร้ที่อยู่กิน จนเขา
สร้างบุญสร้างบารมีเอาเท่าไหร่
ลำบาก กลับมาน้องไม่ต้องอาย
มาลำถวายพระพุทธศาสนา
ที่พร้อมจะ